สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศคึกคักแต่เช้าเลยพี่น้องรถจอดกันแน่นเลยพี่น้องมื้อนี้ รถจอดแน่น ถนนผมได้จอดไกลไกลพี่น้องย่างมาบ่ไกลเลยเพราะฉะนั้นคาดว่าทางในนี่คึกคักแฮงตอนนี้ผมอยู่โซนนอกอยู่พี่น้องบ่ได้เข้าไปทางในเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ราคางัวสิเป็นจั่งใดสัปดาห์นี้ราคางัวตลาดนัดชมภูบุตรสิเป็นจั่งใดรอชมเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ผมสอบถามนายฮ้อยเพิ่นที่ผ่านมา ผมว่าราคางัวจะขยับพี่น้องก็ดีใจนำเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะให้ขึ้นแหน่เนาะพี่น้องเนาะลงมาหลายลงมาโดนแล้วผมว่าราคางัวช่วงนี้กำลังจะแล่นนะพี่น้องเนาะกำลังขยับขึ้นขยับขึ้นมาให้พอดีใจแหน่เนาะพี่น้องผู้ใดอั้นไว้ก็ พออั้นไว้พอมีเงินใช้จ่ายก็อั้นไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราปล่อยมาหลายเราขายหลายราคามันก็จะตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้คาดว่าเด้อพี่น้องสิเป็นแม่นหรือบ่แม่นรอชมเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งราคางัวมาเบิ่งครับพ่อ หนอมงัวงาม เพิ่นสิได้งัวมาจักโตเนาะมื้อนี้เนาะสวัสดีครับผมได้มาจักโตครับมื้อนี้
เห็นว่าแม่ลูกคุณน้องผม
พุ่นบ่ทางพุ่นบ่ครับของพ่อหนอม ทางพุ่นนี่บ่แม่นเนาะ อันนี้ของไผโอ้ขอขออนุญาตครับขออนุญาตทางนี้ก่อนจังครับพ่อหนอมอันแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นครับแม่ลูก
นั่นบ่ลูกเพิ่น
แม่นนั่นลูกเพิ่นน่ะ
โอ้
ผู้เรียก
ลูกผู้พี่น้องป๊าดพี่น้องลูกผู้มาคือตันเด้งามลูกพ่อใดฮือ
ลูกสติงเล่ครับ
ลูกเจ้าสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งพี่น้องป๊าดพี่น้อง
แม่นครับ
แข้งขาตนโต โอ้ยพี่น้องตาหนอก ตัวนี้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดหกเดือน
หกเดือน อายุเพิ่งหกเดือนนี่ครับ
โอ้ยเบิ่งโตเพิ่นพี่น้อง สุดยอดลูกชายสติงเล่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดนี่แม่เพิ่นเนาะ
นี่แม่ให้ลูกงามแม่นี่
นี่แม่เพิ่น ให้ลูกงามๆเนาะใจลูกดีพี่น้องโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสี่หมื่นเก้าครับ
สี่สิบเก้าโคมนี่พี่น้อง
ครับผม
ลูกชายงามแม่ให้ลูกดีแม่ใจลูกดีเพิ่นผสมไว้แล้วบ่ครับแม่
ยังครับ
ยังอยู่เนาะ
บ่ทันผสม
โอ้เอาไปใส่พอถ้าใส่พอเก่าได้ลูกแม่นี่คือสิคักเนาะพูดน่ะเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกชายเพิ่น ลูกชายงามสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้นี่แม่เพิ่นพี่น้อง ประมาณลูก ลูกใดฮึ
ลูกสองครับนี่ลูกสองลูกสามสิมา
ลูกสองเนาะ ตัวนี้ลูกสองลูกสามสิมาพี่น้องสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เนาะ
ให้ลูกงามทุกตัวครับตัวนี้
สวยลูกเพิ่นสวยอีหลีพี่น้องงามคักรอคัก
ครับ
ได้มาโคมเดียวบ่
แม่นครับนั่นนะครับตัวผู้นั่นตัวผู้นั่นก็แม่น
โคมเดียวนี่เนาะ โอ้ตัวผู้ บักผู้น้อยนี่ก็แม่นเนาะ
อันนี้ลูกโนเบิล
โอ้เจ้าโนเบิล
ครับเจ้าโนเบิลตัวนี้แปดเดือน
โนเบิลนี่สายสายเท่าบ่ฮึหรือสายแดงอยู่
อะไรครับไฟแดงครับ
แดงเนาะ
ครับ
โนเบิลเจ้าโนเบิลพี่น้องป้าตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับบักผู้น้อย
ตัวนี้เปิดไปหมื่นเก้า
สิบเก้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เจ้าสิบเก้าพี่น้องแต่ว่าต้นโตเต็มสู่ตัวนี้บ่ได้สู่ลูกชายสติงเล่บ่ได้แต่ว่าบ่ทันเต็มพี่น้องยังขาดน้ำเลี้ยงแน่แต่ว่าสีสันนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับ
แข้งขาหน้าตาเลี่ยมโตจัดจ้านเลยพี่น้องเนี่ย เลี่ยมโตดีพี่น้องสีสันแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันเนี่ยพี่น้องโนเบิลตัวนี้ลูกชายโนเบิลพ่อดังโคมนั่นสี่สิบเก้าพี่น้องลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นเอาไปใส่พ่อดังอีก สี่สิบเก้า สิบเก้าเนาะ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่ห้าห้าสองครับ
สี่ห้าห้าสองพี่น้องจาก
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้แหละเนาะอำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้พี่น้อง
อำเภอธวัชบุรีเนี่ย ครับ
งามของเพิ่นพี่น้องลูกชายงามคักเนาะ
ครับงาม
เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม
ครับ
ไปเบิ่งต่อไปพี่น้องงัวงามหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวงามหลายหลายแม่สาวของผู้ใดเนาะนี่พี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้องนี่ ของลูกชายบ่ครับ
ขายแล้วครับพ่อ
โอ้ขายแล้วบ่ขายไปเท่าใดฮึ
ขายเกือบห้าสิบครับ
โอ้สี่สิบสี่สิบ
ห้องสองเดือน
โอ้ท้องสองเดือน สี่หมื่นเท่าใด
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพี่น้องงัวตัวนี้อุ้ยราคางัวสี่หมื่นหกพี่น้อง ถ้าฟังราคาแล้วผมว่าราคางัวเริ่มขยับเด้เนาะพ่อหนอมเนาะ
ครับครับ
เริ่มขยับเด้เนาะ
ครับ
ผมว่าเด้นี่
เจ้าก็เว้าได้ออกออก
ให้ขยับแน่เนาะให้ขยับแน่อันมาโดน
อ๋อผู้ใดซื้อเฝ้าซื้อมันขึ้นเดี๋ยวห้องน้ำนี่
สี่สิบหกนี่ เนาะ ขึ้นมาสิห้องน้ำเด้เนาะ
ครับ
ฟ้าวซื้อโลดเพิ่นว่าสี่สิบหกพี่น้องท้องแล้ว
คันว่าถือบ่อยากซื้อเด้มัน มันบ่ถือแล้ววัวช่วงนี้
งัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงามงามแต่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นขายไปแล้ว
สี่หมื่นห้าหมื่น มันงาม
เริ่มแล้วล่ะเริ่มแล้วตัวนี้สี่หมื่นหกนี่ถือว่าพอซื้อเนาะมันงัวสายพัฒนาเนาะ
แหม
แล้วราคาก็เริ่มขยับแล้วพี่น้องผมว่าเด้นี่
มันนี่ก็ แปดเก้าหมื่นหรอกครับมัน
เนาะ
นั่นน่ะ
เนาะเอาขออนุญาตพ่อหนอมได้ลูก แม่ลูกลูกผู้ได้เนาะของพ่อหนอมเนาะ
แม่
โอ้ลูกแม่บ่อุ้ยเบิ่งไกลๆว่าลูกผู้ อ่ะนี่ของพ่อหนอมงัวงามเพิ่นพี่น้องลูกชายงามงามเอาลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเว้าผิดแล้วลูกสาวงาม เหลี่ยมโตดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่น อ่าโครงสร้างพี่น้องลูกไผก่อนโอ้ลูกเจ้าออกฟอร์ดพี่น้องนี่ลูกออกฟอร์ดพอไม่พอดังของเสียตู่เพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องยาวอาหลาดเลยแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นเปิดเท่าใดพ่อหนอมนี่
สี่สามครับ
สี่สิบสามนี่พี่น้องสองตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกยาวอาดาดลูกพ่อดังลูกเจ้าออกฟอร์ดเอาไปเป็นอ่านอเป็นแนวพี่น้องพอใหม่เพิ่นเลี่ยมโตดีได้พี่น้องงัวตัวนี้เลี่ยมโตดีขาดแต่น้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะคันเต็มมากนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้นี่บ่ทันเต็มปานใด
แม่ท้องว่าง
สี่สิบสามบ่
สี่สาม
สี่สามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรพ่อหนอม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกเนี่ยก็
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
สามสามหกแปดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
แจกโทรไปเลยราคาต่อรองได้
โทรมาต่อรองกันได้คือเก่าเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆพ่อหนอมมันๆครับผม โอ้พี่น้องงัวพ่อพันธุ์ผู้ใดน้อนี่งามงามพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ นี่อุ้ยพ่อพันธุ์พี่น้องแต่ว่าโอ้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องแต่ว่าใหญ่ตัวนี้ประมาณ สี่หมื่น ได้เด้พี่น้องนี่ประมาณ สี่หมื่น ได้ผมว่า งามของเพิ่นพี่น้องงาม ใหญ่งามผู้ใด บักใหญ่เลยพี่น้องบ่ฮู้ของผู้ใด อ่าถ้าผมตีราคาก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าตามราคาเนื้อเด้แต่ถ้าเอาไปเป็นพอของพอขายพอพันธุ์โอ้ยตัวนี้พี่น้อง ใส่การได้เลยเด้อพี่น้องตัวนี้บ่ฮู้ของผู้ใด งามงามงามตัวนี้งัวตัวนี้บ่มา อ่ะย่างต่อพี่น้องย่างไปอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ย่างไปหาหอยมี่ <laughs> หอยมี่เพิ่นสิได้มาหลายบ่มื้อนี้โอ้ยงัวทางพี่น้อง งามอยู่อ่ะรถก็กำลังเข้าเด้อพี่น้องกำลังวุ่นวายกันอยู่เนาะพี่น้องรถกำลังเข้ามาต่อคิวกันยาวมาอยู่พี่น้องพุ่นน่ะรถกำลังมา อ่าก็ต้องให้โอกาสนายฮ้อยเพิ่นเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังสิเปิดราคาง่ายตัวนี้โคมนี่ของผู้ใดเนาะของนายฮ้อยเด้องามงาม อ่ะเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สีเทาพี่น้องโซนสีเทาของผู้ใดเนาะนี่งัวสีเทา ให้ลูกดีดีพี่น้องอุ้ยสายเทาพี่น้องงามครับ ขออนุญาตครับสะดวกเนาะครับ แม่สาวเด้เนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวบ้านๆเนาะพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นเจ็ดพันครับ
สิบเจ็ดเนาะหมื่นเจ็ดพันพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมแม่บ้านๆตนโตยาวๆโอ้มันเป็นสัตว์แหละพี่น้องพร้อมผสมเลยสิบเจ็ดเอาไปเป็นนอเป็นแนวพี่น้องซุมื้อนี่งัวกำลังขึ้นเนี่ยพี่น้องผู้ใดมีเงินฟ้าวซื้อ
ขึ้นละรอบนึงแล้วครับ
ฟ้าวซื้อซื้อให้ท่านเพิ่นว่าพ่อหนอมเพิ่นเว้ามึงหันนี่คันซื้อบ่ทันห้องน้ำไหว้ๆเด้เพิ่นว่า <laughs> กำลังขึ้นเพิ่นว่าเนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ซ้ำนี่สิบเจ็ดอืมกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง
ขึ้นรอบนึงแล้ว
โอ้บ่อ่ะ
ขึ้นรอบนึงแล้ว
สิบเจ็ดพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
ห้าหนึ่งสี่สี่ครับ
ห้าหนึ่งสี่สี่ผู้ใดสนใจแม่สาวพร้อมผสมเอาไปเป็นนอเป็นแนวเอาไปต่อยอดพี่น้องโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผม
อ่ะอุ้ยนี่แม่นี่เพิ่งผู้ใดน้อนี่แม่นี่พี่น้อง งามครับพี่น้องลูกสาวงามงาม ของผู้ใดน้อนี่พี่น้อง งามอีหลี สนิมสายสายเท่าลูกสาวงามพี่น้อง อ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกสาวเพิ่นงาม แต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้อง เอาของลูกชายบ่นี่โอ้ยพี่น้อง
ครับผม
อันทายเห็นเห็นมันงาม อ่ะไปครับไปเดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน <laughs> ควายเพิ่นอันปาดมาเบิ่งลูกสาวงามพี่น้องมาคือโพดแท้เนื้อหนังมังสาหน้าหนาหย่นๆพี่น้อง แต่ว่าสายเท่าสีสนิม อุ้ยพี่น้องแม่แม่เพิ่น อันลูกสาวเพิ่นงามครับพี่น้อง เดี๋ยวสิสอบถามราคาเพิ่น อ่ะเบิ่งหันเพิ่นย่างมาแล้วเพิ่นไปใส่เบิ่งหันนี่ นี่พี่น้องลูกสาวงามครับแม่เพิ่นสายเท่า นี่สายหูสนิมโบเต็มพิกัดเลยแต่ว่าจะให้ลูกสุดยอดเลยพี่น้องลูกสาวงาม มาฟังราคานำเพิ่น เปิดเท่าไหร่ลูกนี่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
สองตัวนี่โอ้ยพี่น้องสองหมื่นเก้าพันลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ใส่ก่อน
แม่ผสมได้เดือนหนึงแล้วครับ
โอ้แม่เพิ่นก็ผสมแล้วโอ้ยพี่น้องแม่ก็ผสมแล้ว โอ้ลูกสาวงามพี่น้องสองหมื่น เก้าพัน โอ้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่น อ่ะเบิ่งกระคากลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวงาม สีสนิม สีนวลๆล่ะเขาเอิ้นอ้าวตัวนี้ล่ะบาดนี้
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นห้าพันครับ
หนึ่งหมื่นกับห้าพันโอ้ยแม่สาวหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อย
สามหนึ่งครับ
แข้งขาแข้งขาตนโตเลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้อง หมื่นกับห้าพันโอ้อันทบทวนตัวนี้อีกสองสองหมื่นกับ
ครับ สองหมื่นเก้าครับ
เก้าพัน แม่นอีกว่าตัวนั้น ฮะ
คู่นั้นครับ
โอ้คู่นั้นเปิดเท่าไหร่โคมนั่น
โคมนั้นเปิดอยู่สองหมื่นสองครับ
สองสองเนาะมาเบิ่งโคมนี่พี่น้องสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สองหมื่นสองพันโคมนี่พี่น้อง ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่อีกบุ้ยลูกเกือบท่อแม่แหละพี่น้อง ลูกเกือบท่อกันกับแม่สองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคางัว
เปิดไปหมื่นหกพัน
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
หมื่นหกพันกับลูกครับ
หนึ่งหมื่นหกพันแต่ว่าเป็นลูกชายเนาะแต่ว่าลูกชายก็งามเด้พี่น้องลูกชายสีนวลๆงามๆนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องหมื่นหกพันสองตัวพี่น้อง
ครับผม ต่อรองได้เบิด
อุ้ยได้มามื้อนี้เป็นเสียได้นี่
ครับ
<laughs> เมื่อไหร่บ่
เบิดแล้วครับ
เมื่อไหร่เนาะเอาหมื่นหกพันทบทวนสองหมื่นสองพันลูกแม่ลูกเกือบทอแม่ สองหมื่นเก้าพันลูกสีนวลๆทายโดนโดนนั่นตัวนั้นลูกงามหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
ตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้พ่อแม่
โอ้บ่แม่นเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองพี่น้องเพิ่นมาจาก
ครับผม อาสาม
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องอุ้ยได้งัวมา โคมสามโคมงามๆแล้วก็เดียวหนึ่งเนาะเดียวหนึ่งแม่สาวหน่อยเอาขอบคุณหลายๆมาผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง มาเบิ่งหอยออบบัดนี้บุ้ยหอยออบได้งัวงามมาพี่น้องปาดงัวงามเพิ่นพี่น้อง สองแม่สาวงามงามตนโตว่าแม่นงัวงามคู่เลยพี่น้องสีสันแดงจัดจ้านเลยสวัสดีครับหอยออบ สมาได้งัวงามมากครับแต่หอยออบไปสัตจัดสรรมา คัดสรรมาบุ้ยพี่น้อง ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกทั้งสองเลยพี่น้องตนโต สูสีงามคัก น้ำไตดีย่าว่าหลาดพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยเป็นแม่พันธุ์ของหอยออบ สายพัฒนาของเพิ่น อุ้ย ไปค้นมาแต่ใส่คือโพดแท้หอยออบเนาะงามคักเนาะเปิดไล่แล้วจังไดบาดนี้
ตัวละตัวละสามหมื่นสาม
สามสามพี่น้องตัวละสามสิบสามลายละสามสิบสามต่อรองใส่กันเอาไปเขาคอกเป็นคูนี่อุ้ยเนาะสุดยอดเลยง่วงงามคูพี่น้องอุ้ยงามเพิ่นแต่งมาให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างรับประกันเบิดทุกอย่างคุณภาพสุดยอดหอยออบเพิ่นได้มาลายละสามสิบสามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์
สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบอาจสามารถเพิ่นได้งัวงามคูมาพี่น้องแม่สาวทั้งสองเลยงามของเพิ่นสายพัฒนาแหละพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มพี่น้องสุดยอดสุดยอด โอ้ยงามของเพิ่นพี่น้องงามทั้งสองเอาขอบคุณหลายๆหมาหน่อยออบ ทายทำอีกกันนะทั้งหลังงามอีหลีเลยพี่น้องงัวงามเพิ่นไล่ละสามสิบสามพี่น้อง โอ้ยยาวอาลาดงามอีหลีพี่น้องโบดเต็มพิกัดสุดยอดสุดยอดพูดอ่ะแข้งขาดีเบิดรับประกันเบิดทุกอย่างของหอยออบเพิ่นได้มาคุณภาพ สุดยอดสุดยอดพูดนะพี่น้อง สองตัวนี่พี่น้องสองตัวต่อใส่กันแห้งถือคนว่าขั้นบ้านสว่างงัวงาม อ่า แฟนครับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามต่อรองนี่แห้งถือลงเพิ่นว่าให้ราคาพิเศษเลยเพิ่นว่าผู้ใดสนใจฝากโทษด้วยพี่น้องงัวงามเพิ่น งัวกำลังขึ้นพี่น้องงัวกำลังแลนคันผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงงัวฝ่าวซื้อเพิ่นว่าฝ่าวซื้อมาอ้าวมันมาเด้อหอยออบเด้อ งัวห้อยมีไปใส่น้อบาดนี้ เพิ่นไปใส่ละห้อยมี
นี่แหละครับงัวเพิ่น
เพิ่นไปใส่ละ
เพิ่นไปขายควายครับ
โอ้ไปขายควายโอ้ ห้อยมีไปขายควายว่าซั่นแม่สาวบ่นี่ โอ้แม่สาวเปิดเท่าใดลูกตัวนี้
เศร้าสอง
สอง สองสองพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสองสองอ่าสองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้ห้อยมีเพิ่นเปิดไว้ อ่าเพิ่นให้ลูกชายจูงไว้พี่น้องสีออกกาบไรแน่ออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเบิ่งเอาพี่น้องงามของเพิ่นเอาเหี่ยวละมันคัก สองสองราคาแม่สาวพี่น้องงามงามอ่าน้ำไตดีแข้งขาดีเนื้อหนังดีตนโตดีเบิดพี่น้องเพิ่นคัดสรรมาแต่ละตัวนี่สุดยอดเลยพี่น้องงามสองสอง อันโคมนี่เปิดเท่าไหร่บาดนี้ สี่สิบห้าบุ้ย ห้อยมีคือกันท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องป้าดสีลูกสาวเพิ่นพี่น้องสีแมงกินูน สีแดงแมงกินูน อุ้ยสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เว้าย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องผู้ใหญ่อยากเลี้ยงงัวอยากซื้องัว ช่วงนี้ราคากำลังแล่นกำลังขึ้นเนี่ยพี่น้องเพราะฉะนั้นฟ้าวซื้อพี่น้องนี่สี่สิบห้าคมนี่พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกสีแดงจื้นครึ่งหน้าหนาหย่นย่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นดีๆ อุ้ยลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวแดง ห้วยบ่แม่นห้อยมีเพิ่นเอาสีมาแต้มไปอีกบ่มันคือแดงคักแท้ป๊าดสีอิหยังมาแดงแท้พี่น้อง แดงคักพี่น้องป๊าดพุ่นแม่เพิ่นโค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ แดงคักแดงแน่อุ้ยสุดยอดสุดยอด เบิดแล้วบ่ลูก ของห้อยมีเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเนาะเบิดเท่านี้เนาะของห้อยมีเบิดเท่านี้เบอร์โทรห้อยมีก็ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสี่พี่น้องก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ห้อยมีอาจสามารถมื้อนี้เพิ่นไปขายควายว่าซั่นสินำเพิ่นไปหาควายพุ่นล่ะ <laughs> เพิ่นอยู่นำควายเพิ่นว่าสิไปพ้อเพิ่นอยู่ควายพุ่นล่ะพี่น้องนี่แม่สาวยี่สิบสองพี่น้องโคมนี่ห้าอ่ะสี่สิบห้าลูกสาวแดงจึงครึ่งป่านแมงกินุ่นอ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอ้า มันหมาเด้อลูกเด้อ ฝากไว้พี่น้องอ้าว หัวงามอาจสามารถงามของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ย่างต่อพี่น้องเบิ่ง หัวหลายเด้พี่น้องคือคักคือคักก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเกษตรกรผู้สิเลี้ยงงัว ช่วงนี้ฟ้าวฟ้าวซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะฟ้าวซื้อไว้เพราะว่าราคางัวเริ่มจะแล่น ตามที่ผมสังเกตก็เริ่มอีหลีเด้พี่น้องเริ่มอีหลีเริ่มขยับราคางัวที่ผมทายทำมานี่ผมว่าเริ่มอีหลีพี่น้องเริ่มขยับอีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ฟ้าวซื้อไว้ซ้ำมันบ่ทันหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะซ้ำมันขึ้นหลายกว่านี้ให้ฟ้าวซื้อไว้ซะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ก็ดีใจนำเกษตรกร เด้อพี่น้องผู้เลี้ยงงัวบ่ว่าราคาขึ้นสิบ่ดีใจเด้ดีใจเพราะว่ามันอั้นมาโดนแล้วพี่น้องลางคนก็ อ่าบ่กล้าขายมาโดนแล้วก็เป็นคันอยากขายก็ช่วงนี้ก็อดไว้นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะราคามันกำลังขยับพอพันธุ์บักใหญ่เพิ่นขายเท่าใดเนาะพอพันธุ์พี่น้อง พอพันธุ์ใหญ่เพิ่นขายไปเท่าใดพุ่นน่ะใหญ่ยาวงาม น้ำไตดีพุ่นน่ะเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้อง งัว งัวพันธุ์ พันธุ์ดังพี่น้องเนาะอืม ย่างไปเบิ่งแม่สายหูพี่น้องงามงามทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นไป ขออนุญาตครับผม มาเบิ่งงัวสายหูพี่น้อง ผมเห็นสายหูผมย่างใส่เลยเพราะว่า ท่านณรงค์จาก นครสวรรค์ ขออนุญาตลูก
ครับผม
แม่พันธุ์สายหูโอ้ยพ่อพันธุ์บอกโอ้แม่พันธุ์ปาดพี่น้องแม่พันธุ์สายหูท่านณรงค์จาก นครสวรรค์เพิ่นว่าทายทำให้เบิ่งแน่ว่าซั่นใหญ่ นี่ล่ะสายหูโค้งสร้างพี่น้องสุดยอดเลยพุ่นน่ะเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้องเต็มเฟรมพี่น้อง ถอยเบิ่งกันนะเต็มเฟรมเลยพี่น้องพูดอ่ะเต็มเฟรม ยกท้ายสูงร้อยหกสิบบวกเลยพี่น้องหูเพิ่นใบเพิ่นหน้าโหนกแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องมาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าไหร่ลูก เปิดเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าท้องบ่ลูกนี่
ท้องแปดเดือน
ป้าดท้องแปดเดือนเลยพี่น้องใส่ผู้ได้ไหวเหรอ
ใส่เจ้าท้องแท้ครับ
ท้องแท้
ครับ
เป็นสายหูกันบ่
สายหูครับ
อุ้ยพี่น้องนี่สายหูพี่น้อง
ของโชคเนรมิตครับ
สายหูเจ้าท้องแท้พี่น้อง อุ้ยแม่พันธุ์บักใหญ่แล้วใส่พอสายหูเข้ามานำ แปดเดือนแล้วพี่น้องใกล้คลอดผู้ใดสนใจสายหูตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องสี่สี่สิบห้าเดือนเนาะสี่สิบห้าประกันท้องเปิดไว้แล้วสิบสี่สิบห้าพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้ต่อรองเอาพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง ใหญ่สายหูสุดยอดเลยแม่พันธุ์สายหู อ่ะ เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดหกหนึ่งห้าครับ
แปดหกหนึ่งห้าพี่น้องผู้ใดสนใจสายหูท่านณรงค์จากนครสวรรค์มื้อนี้ได้ทายถ้ำได้ชมเลยพี่น้องเด้ออ้าวผู้ใดสายสนใจสายหูโทรมาต่อรองเพื่อได้สี่สิบห้า ในราคาทองแปดเดือนใส่กับเจ้าทองแท้ไว้พี่น้องสายหูคือกันสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม สายหูพี่น้องอุ้ย อ่ะ มื้อนี้ ได้ทายถ้ำทุกสายแหละพี่น้องเนาะทุกสายผู้ใดสนใจสายใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อยากเอางัวเข้าไปเลี้ยงช่วงนี้ให้ฟ้าวพี่น้องบอกไว้ก่อนว่าให้ฟ้าวเพราะว่าราคางัวเริ่มขยับเดี๋ยวสิซื้อบ่ทันสิเสียใจเนาะพี่น้องเนาะของในห้อยบ่นี่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด สาย พอพันพี่น้อง พอพันบักใจเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้พี่น้องสามสิบเจ็ดนี่ต่อรองได้เด้
ต่อได้นะจ๊ะ
<laughs> ไปไปไปลูกไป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 โอ้ย ว่ามันก็แหย่คนข้างเนาะ <laughs> งัวก็ได้ ทางบักกวางนึงมันก็มาแหย่คนอ่ะ
มันมาแหย่
สามสิบเจ็ดเนาะเบื้องหน้าตาตนโต
มันมาแหย่นกเขา
ลูกพ่อดังได้นี่เนาะเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตเขาเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยบักละ สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อุ้ยเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายได้นี่ สุดยอดสุดยอดแต่ว่าเอาไปส้นบ่ได้มันบ่มีเขา <laughs> เพิ่นว่าอ้าวเปิดสามสิบเจ็ดเนาะเพิ่นมาจากไส
เอ่อ มาจากร้อยเอ็ดเลยเหรอครับ
ร้อยเอ็ดเฮานี่แหล้วเนาะเบิ่งแข้งขาพี่น้องอุ้ยปลายเครื่องปลายไข่ดำเบิดโบดเต็มพิกัด
ก็รอดีหรอก
ได้พอคันผสมนี่ได้พออ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสี่แปด
สองสี่แปด
หนึ่งเก้าสามศูนย์
หนึ่งเก้าสามศูนย์พี่น้องเพิ่นมาจากร้อยเท่าพอพันเอาไปคุ้มฝูงเอาไป พัฒนาต่อเพราะว่านี่ลูกพ่อดังแล้วนี่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อสามสิบเจ็ดพี่น้องต่อรองเอาเอา
นั่นเห็นบ่
เอาโอ้เบิ่งมาเบิ่งสายเท่าบ้านพี่น้องว่าสาย
งามเลย
อ่าสีนวลๆสีออกกาบไรเนื้อหนังมั่งสาพี่น้องปาดมางามแต่ อุ้ยง่วงงามคูเนาะ
งัวงามนะจ๊ะ
อุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเป็นเป้เขาเอิ้นเนาะถ่ายใหญ่ถ่ายงามหางงามพี่น้องนั่นสีนั่น
งัวนะจ๊ะ
สีงามสีนวลสีออกกาบไรสีเม็ดกับเปลือกเหนียวตัวนี้คือกันพี่น้องเปิดไล่อะไรจังไหนลูก
สี่หมื่นห้าร้อยครับผมคู่นี้สี่หมื่นห้าร้อย
คู่นี่สี่หมื่นห้าร้อยโอ้ยแยกได้
แยกได้ครับผม ครับผม
คันแยกได้ก็ท่อกันบ่
คันแยกได้ตัวนั้นสองหมื่นห้าร้อยตัวนี้สองหมื่น
สองห้า ตัวนี้
สองหมื่น
สองหมื่น
ครับ
ต้นนั้นสองห้า
ครับผมสองหมื่นห้าร้อยตัวนั้น
โอ้สองหมื่นก็ห้าร้อยโอ้
ครับผม ต่อได้ทุกตัวครับ
อะ โตได้ถูกโตเพิ่นว่าพี่น้อง ถ้าซื้อร่วมกันเป็นสี่สิบห้า
สี่หมื่นสี่หมื่นกับห้าร้อย
โอ้สี่หมื่นกับห้าร้อยเท่านี้พี่น้อง อุ้ยงัวสี่หมื่นกับห้าร้อยสองตัวพี่น้องเอาไปเลี้ยงเนื้อหนังมังสาตนโตแข้งขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวนี้พี่น้องอุ้ยพี่น้อง สี่หมื่นกับห้าร้อย สุดยอดสุดยอดตนโต เนื้อหนัง แข้งขาเอาไปเลี้ยงพี่น้อง อุ้ยเป็นแต่เป็นแม่พันธุ์ดีเนาะ สุดยอดสุดยอดทั้งสองตัวเลยสี่หมื่นกับห้าร้อยเด้พี่น้องตัวนี้ แยกได้เพิ่นว่าถ้าแยกกับราคาตัวนั้นจะสองหมื่นห้าร้อยตัวนี้สองหมื่น โอ้ยพี่น้อง อันอยากรู้ว่าเป็นหยังคือหน่อยกว่าตัวนั้นเพราะว่าตัวนี้งามกว่า <laughs> สีมันบ่
ครับผม
อาจจะเป็นสีเนาะเพราะนั่นสีเสมอเนาะ
ตัวนี้เป็นสีครับ อาชีพเสมาตอนติดโบสครับ
เออตัวนั้นโบดติดโบดนำโอ้ แต่ว่าเนื้อหนังมังสาตัวนี้สุดยอด
ครับตัวนี้เนื้อหนังดีกว่าครับ
โอเค เนาะ
ครับผม
อ้าวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้าครับ
สามเก้าสี่เก้าโทรมาต่อรองแต่ต่อเป็นครูถึกเลยลงกว่านี้เนาะ
แม่น
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมันหมานเด้อ
ครับ
อุ้ยพวกนั้นก็พอบักใหญ่พอพันพี่น้องพอพันหลายมื้อนี้พี่น้องเพิ่นเอามาเปิดราคาอ่ะย่างไปทางนี่ก็พอพันพี่น้อง มาเบิ่งงัว งัวหน้าแหว่แล้วก็ท้องนำมั่งผมว่านี่ อันเป็นหยังคือว่าหน้าแหว่หน้าใบโพธิ์หน้ารูปหัวใจ อันบ้านโบราณเพิ่นเอิ้นหน้าแหว่พี่น้องนี่รูปหัวใจเด้พี่น้องนี่หน้ารูปใบโพธิ์นี่ รูปใบโพธิ์ หน้ารูปหัวใจพี่น้องงัวตัวนี้แน่ชัดเจนเลยพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นเปิดเท่าใดน่าจะเป็นท้องอยู่น่าจะเป็นงัวท้องพี่น้องแต่ว่าหน้าใบโพธิ์พี่น้องงามๆงัวตัวนี้พี่น้องของผู้ใดผู้ของในห้อยผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้อง งามของเพิ่นพี่น้องนี่ หน้าใบโพธิ์อ่ะ ถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้เนาะถ่ายทำให้เบิ่งซื่อๆ แม่ลูกลูกผู้พี่น้องงามงามของในห้อยบ่นี่
สามสามครับ
สามสามเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะลูกชายงัวหวงลูกเพิ่นว่างัวเลี้ยงลูกดีเนาะตัวใด
ครับลูกลูกมันเพิ่งได้เดือนครับ
เอองัวหวงลูกนี่ถือว่าเป็นงัวดีเด้พี่น้องเพราะว่าตัวใดสิเอามาไกลลูกมันนี่บ่ได้เป็นการเลี้ยงลูกดีลูกผู้พี่น้องสีแดงจึงครึ่งสีใดพอนั่นแม่เพิ่นสีออกสนิมสีนวลๆเปิดสามสิบสาม
แม่นครับ
สามสิบสามคู่นี่พี่น้องอุ้ยโค้งสร้างแม่เพิ่นเนาะแม่โค้งสร้างใหญ่ครับลูกชายเพิ่นพี่น้องสีแดงได้ได้พอเปิดสามสิบสามเพิ่นมาจากไสลูก
จากเสลภูมิครับผม
เสรภูมิเฮาเนาะเสรภูมิร้อยเอ็ดเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่แน่แน่แน่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสองครับ
สี่ห้าสองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆ
ว่าจะถือเสียครับน้อยๆเพิ่นกะย่าน
<laughs> แต่ว่าถือแสย่านแต่ว่านี่มันหวงลูกอยู่มันหวงลูกอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆหมานลูกหมานครับผมงัวหลายเออบอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนแน่
ตีนก็ไว้เนี่ย
<laughs> ตีนก็ไปแน่มันหวงลูกมันโอ้สายโบดเออสายโบดของในห้อยบ่แม่นบ่บ่ของผู้ใดเนาะสายโบดงามงามพี่น้องสายเท่าโบดงามทั้งสองตัวน่าจะเป็นแม่ลูกกันสีคือกันพี่น้องงามเนื้อหนังมังสาตนโตดีดีพี่น้องของในห้อยบ่บ่บ่ครับของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้งามของเพิ่นอ่ะย่างไปเนาะพี่น้องอุ้ยพ่อพันธุ์ตัวนี้พี่น้องปาดพ่อพันธุ์ใหญ่สุดยอดเพิ่นพ่อพันธุ์เข้าตลาดหลายพี่น้องพูดอะพ่อพันธุ์เข้าตลาดหลายหลายใหญ่ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทำให้เบิ่งอ่ะเดี๋ยวหาจังหวะปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายทำมาพอประมาณพี่น้องเปิดราคาแต่ว่าก็ดีใจนำเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวว่าช่วงนี้ราคางัวพี่น้องราคางัวกำลังขยับเด้พี่น้องกำลังขยับขึ้นผมเบิ่งราคาตามที่ผมเปิดราคาก็ดูว่าขยับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะดูว่าขยับขึ้นอยู่ก็ผู้ใดสิซื้อเขาเลี้ยงฟ้าวพี่น้องให้มันทันถ้าสั่นบ่ทันราคาที่พ่อน้อมเพิ่นบอกเดี๋ยวสิได้ฮ้องนี่เพิ่นว่าทันบ่ทันราคานี่เพิ่นว่าฟ้าวซื้อซะช่วงนี้เพิ่นว่าเดี๋ยวสิได้ฮ้องเพิ่นว่า <laughs> มันกำลังขยับพี่น้องแต่ว่าผู้ใดสิขายก็คันพอมีเงินก็จงไว้ซะก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าราคามันสิขึ้นต่อไปอีกเพิ่นว่าอันนี้คือในห้อยเพิ่นเว้าเด้พี่น้องในห้อยเพิ่นเว้าเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นเว้าเนาะก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งงัวทางนี้พี่น้องเอาสิหาจังหวะปิดคลิปอุ้ยงัวงามพี่น้องทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรองพี่น้องอ่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอ่ะการถ่ายทำลางเทื่อก็อ่าลำบากในการถ่ายทำบ่ได้เต็มโตปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่างัวมันหลายเวลาเราจะถ่ายทำมันก็ลำบากนะพี่น้องเนาะต้องถอยหน้าถอยหลังเนาะพี่น้องเนาะต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพายางไปซะก่อนช่วงนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหาจังหวะปิดคลิปกับงัวงามทางนี้สายซาโลเล่หลายพี่น้องสายโซเล่เพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่เพิ่นเพิ่นได้ขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพุ่นนายฮ้อยมาซื้อหลายหลายเด้พี่น้องนายฮ้อยมาซื้อหลาย คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเนาะ หลายแฮงอ่ะ ย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องพุ่นโซนหลาย คึกคักอยู่อ่ะ ใส่ตัวใดแม่แม่นี่บ่แม่สีนินนี่บ่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดหมื่นแปดพันหา
สีนินนี่อุ้ยหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องราคางัวทองแล้วเด้พี่น้องนี่งัวทองท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้น้ำไตกระชับแม่สีนินได้ลูกประมาณสองลูกสามในท้องประมาณได้พี่น้อง นี่เบิ่ง ต้นโต โอ้บ่ได้ตรวจท้องยากว่าซั่นรับประกันท้องเพิ่นว่าท้องดินดึกๆเลยเพิ่นว่า โอ้นี่เพิ่นว่าท้องดินดึกๆบ่ต้องรับอ่ะบ่ต้องไปตรวจท้องยากว่าซั่น ท้องแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยราคางัวพี่น้องสีนินๆฟ้าวซื้อพี่น้องฟ้าวซื้อเพราะว่าเป็นหยังบอกเพราะว่าราคางัวกำลังแล่นขึ้นกำลังขึ้นเพิ่นว่าแม่ลูกอ่าแม่ท้องอยู่นี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้นั่นลูกดินอยู่เพิ่นว่าสีนินๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันราคางัวฟ้าวซื้อไว้ เพิ่นว่างัวกำลังขึ้นเนาะท้องแล้วเพิ่นว่าเนาะ เออ ตัวเดียวนี่บ่มีอีกบ่ สีขาวนั่นบ่
สีมุมๆนะ
โอ้นั่น แม่ลูกเปิดเท่าไหร่
แม่ลูกอ่ะ
อ่า เปิดเท่าไหร่ หมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาเดี๋ยวสิไปถ่ายทำเพิ่นลูกแม่ได้พี่น้องนี่ นี่แม่ลูกลูกแม่นี่แม่นี่พี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องแม่อย่าโค้งนี่คือให้ลูก หนึ่งหมื่นกับเก้าพันได้พี่น้องลูกแม่ได้พี่น้องนี่นี่ลูกสาวเพิ่นแดงแหละพี่น้องลูกสาวแดงแหละ ลูกสาวออกสีมามาหาพอแล้วพี่น้องนั่นแม่เพิ่นออกสีนิ่นๆจังน้อย อ่ะสีมุมๆจังน้อยแต่ว่านี่ลูกสาวเพิ่นสิบเก้าได้สองตัวพี่น้อง ตัวเพิ่นมานั่นสิบแปดแต่ว่าเห็นตัวแล้วนี่สิบเก้าพี่น้องสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องสิบเก้าได้นี่แม่ลูกลูกแม่ ตัวนี้ท้องแล้วนี่สิบแปดพี่น้องต่อรองเอา ต่อรองเอาอ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทร อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองสาม
สองสองสาม
เก้าสองห้าสอง
เก้าสองห้าสองสิบแปดเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะต่อรองเอาพี่น้อง
ปลูกไว้ไผ่เลือดไปเลย
เปิดเออ เดี๋ยวปลูกหัวใจไข่บ่ท่านผลได้เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าไปหาเก็บเอาเพิ่นว่า <laughs> โอเค อ่ะมันสิออกแล้วพี่น้องนั่นดิ้นแล้วเออนมกระลงแล้วเพิ่นว่าพี่น้องอันโคมนี่สิบเก้า โคมนี่อ่าคู่นี่อ่าแม่ม่านนี่สิบแปดอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะปิดคลิปกับงัวทองงัวม่านเพิ่นเพิ่นเอานำมาขายราคากำลังพอสืบเนาะพี่น้องเนาะกับปิดคลิปบ้านสมหวังงัวงามอ่าพาพี่พาน้องรอชมก็ได้ประมาณนี้ก่อนคลิปแรกเนาะพี่น้องก็ฝากชมต่อคลิปสองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณที่ผ่านมาเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีใจไว้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องสมหวังทุกประการค้าขายก็ได้กำไรเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงวัวก็ได้กำไรเด้อพี่น้องเด้ออ่ะโชคหมานทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ